สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการโจมตีของโปรแกรมที่มุ่งประสงค์ร้ายต่อเครื่อง Computer หรือ Malware นะครับ โดยเฉพาะเจ้าม้า Trojan หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Trojan Horse นะครับ เจ้า Malware ตัวแสบที่ทำให้เครื่อง Computer ของคุณต้องมีอาการผิดปกติ หรืออาจจะกำลังฝังตัวอยู่ในเครื่อง Computer ของคุณกันอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูการทำงานของเจ้าม้า Trojan กันเลยดีกว่าครับ การทำงานของ Trojan Horse นะครับก็จะเหมือนกับการทำงานของ Malware ตัวอื่นนะครับแต่ว่าจะไม่ทำการสำเนาตัวเอง แต่จะแพร่กระจายตัวเองครับออกไปเหมือนกับไวรัส การทำงานก็จะเน้นไปที่ระบบปฏิบัติการเป็นหลัก ส่วนใหญ่แล้วเจ้า Trojan Horse นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ลอบเข้าไปเก็บข้อมูลของเครื่อง Computer เครื่องนั้น เช่น ข้อมูลชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน เลขที่บัญชีธนาคาร หมายเลขบัตรเครดิต และข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ โปรแกรมม้า Trojan ถือเป็นโปรแกรมที่สอดคล้องกับการทำงานของ Computer ไม่มีคำสั่งหรือการปฏิบัติการที่เป็นอันตรายต่อตัว Computer จึงไม่ถือว่าเป็นไวรัสนั่นเองครับ ที่มาของชื่อนี้มาจากประวัติศาสตร์ของชนชาติกรีกที่กล่าวถึงการทำสงครามระหว่างกรีกกับกรุงทรอยรบกันไปรบกันมาไม่ชนะกันสักทีครับทางฝั่งกรีกก็เลยออกอุบายสร้างม้าตัวใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ให้คนแอบเข้าไปอยู่ข้างในนั้น เพื่อที่แฝงตัวเข้าไปทำลายกรุงทรอยจากภายในครับทางฝั่งทรอยเห็นเข้าก็นึกว่าพวกกรีกยอมแพ้ถอยทัพกลับไป แล้วก็ได้สร้างอนุสรณ์สถานเอาไว้ ก็เลยดีใจครับยกเอาไปไว้ในเมืองของตัวเองซะอย่างนั้น และก็ฉลองชัยชนะครับว่าได้ทำให้พวกทหารกรีกหนีกลับบ้านกันไปหมดแล้วนะครับเมื่อสบโอกาสครับทหารที่ซ่อนอยู่ภายในม้าไม้ตัวนั้นก็ได้ออกมาเผาทำลายเมืองทรอยครับคำว่า Trojan นั้นมีความหมายมาจากคำว่าทรอยก็คือชื่อเมืองทรอยนั่นเองฮะซึ่งการโจมตีของ Trojan Horse บนเครื่อง Computer นั้นก็มีลักษณะแบบเดียวกับที่กล่าวมา จึงเป็นเหตุผลที่มาของชื่อเรียกม้า Trojan หรือ Trojan Horse นั่นเองครับ Trojan มีรูปแบบการโจมตีที่หลากหลายขึ้นอยู่กับว่าผู้พัฒนาจะให้ทำงานเช่นไรนะครับยกตัวอย่างเช่น Remote Access Trojan หรือ Backdoor ครับเป็น Trojan ที่เปิดช่องทางให้กับผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถเข้ามาควบคุมเครื่องได้จากระยะไกลหรือทำอะไรก็ได้บนเครื่อง Computer ที่ตกเป็นเหยื่อครับ Keylogger Trojan เป็น Trojan ที่ดักจับทุกข้อความที่พิมพ์ผ่านแป้นพิมพ์ของคีย์บอร์ดนะครับ Data Seeding หรือ Password Seeding นะครับเป็น Trojan ที่ฝังอยู่ในเครื่อง Computer เพื่อขโมยรหัสผ่านต่างๆ แล้วส่งไปให้ผู้ไม่ประสงค์ดีที่นำ Trojan มาฝังไว้ในเครื่องครับ สำหรับวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เจ้า Trojan Horse นะครับเข้ามาในเครื่องของ Computer ของคุณ อย่างแรกควรติดตั้งโปรแกรม Antivirus เพราะว่าสมัยนี้โปรแกรม Antivirus มีความสามารถที่จะตรวจจับ Trojan ได้แล้วนะครับ การอัปเดตระบบปฏิบัติการให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้า Trojan นะครับสามารถทำงานบนเครื่อง Computer รวมถึงการอัปเดตเบราว์เซอร์ก็ช่วยป้องกัน Trojan ที่แอบแฝงในหน้าเว็บบนอินเทอร์เน็ตได้เช่นกันครับสองครับห้ามรับไฟล์จากคนแปลกหน้าและระวังของฟรีต่างๆที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเพราะว่ามันอาจจะมีเจ้า Trojan แฝงอยู่ก็เป็นได้ครับสามครับอย่าสั่งให้ไฟล์แปลกๆทำงานบนเครื่อง Computer ของคุณโดยที่ไม่รู้ว่าไฟล์นั้นเป็นไฟล์อะไร และสุดท้ายครับเมื่อได้ไฟล์ใหม่ๆมาเราควรที่จะสแกนเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามีไวรัสหรือ Malware ติดมาด้วยหรือเปล่าเพราะในนั้นอาจจะมีไฟล์ที่เราไม่ต้องการให้ติดมาด้วยก็เป็นได้และควรจะทำทุกครั้งที่เราได้ไฟล์ใหม่เข้ามาในเครื่อง Computer นะครับและทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้า Malware ที่มีชื่อว่าม้า Trojan หรือ Trojan Horse นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ใส่ใจถึงความปลอดภัยของเครื่อง Computer และข้อมูลของคุณเพื่อไม่ให้ข้อมูลหรือความลับของคุณต้องตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่ประสงค์ดีที่จะนำความลับเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ผิดและยังเป็นการย้ำเตือนให้ทุกท่านได้หมั่นดูแลรักษาเครื่อง Computer ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ครับ